สกิน รีไฟนิ่ง เอสเซ้นส์ หนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุดบำรุงหน้า โทเทิล รีแพร์ริ่ง สำหรับวัย สิบห้าถึงสามสิบห้า ผิวหน้าที่ไม่เรียบเนียน สีผิวไม่สม่ำเสมอ ดูหมองคล้ำ เกิดจากการผลัดเซลล์ผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ทั่วทั้งใบหน้า เนื่องจากอายุที่มากขึ้น ผิวหน้ามันบริเวณทีโซน มากกว่าบริเวณอื่น ทั้งหมดนี้สามารถดูแลได้ด้วยการใช้ เอสเซ้นส์ผลัดเซลล์ผิว สกิน รีไฟนิ่ง เป็นสูตรเข้มข้นที่อ่อนโยน ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพอย่างสม่ำเสมอ ทำให้สีผิวเรียบเนียน ลดจุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำ หน้ามัน และสิว เมื่อใช้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพราะมีสารสำคัญดังนี้ สารสกัดจากข้าวหมักเหล้าสาเก อุดมด้วยแร่ธาตุ วิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโน ช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิว จึงทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ลดริ้วรอยเหี่ยวย่น ชะลอวัย กรดจากการหมักสาหร่ายทะเล และโยเกิร์ตฟิลเทตเป็นกรด เอ เอช เอ อ่อนๆ ช่วยการผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ที่กระจ่างใส นุ่มเนียน คอลลาเจนจากปลาทะเล ให้ความชุ่มชื้น ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น กระชับ เต่งตึง ลดริ้วรอย นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วย สารสกัดจากสาหร่ายทะเล เห็ด ยีสต์ อัลลันโทอิน และซิงค์กลูโคเนต เอสเซ้นส์ผลัดเซลล์ผิว สกิน รีไฟนิ่ง จึงเป็นนวัตกรรมที่จำเป็นและสำคัญในการผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยน เผยผิวใหม่ที่เรียบเนียน สีสม่ำเสมอ ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ